น้ำโขงไหลผ่านหนองคายมีแนวโน้มเริ่มลด แต่ยังหนุนลำน้ำสาขาพร้อมเร่งระบายห้วยโมงรับมือฝนระลอกใหม่ ระดับน้ำโขงในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จะเริ่มลดลงบ้างแล้วถือเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ก็ยังจ่อจุดวิกฤต ล่าสุดวันที่ 26 สิงหาคม 2567 อยู่ที่ระดับ 11.73 เมตร ห่างจากจุดล้นตลิ่งประมาณ 47 เซนติเมตร และยังคงมีผลกระทบต่อลำน้ำสาขาสายหลัก รวมถึงลำห้วยต่างๆ ที่เชื่อมกับแม่น้ำโขง เช่นลำห้วยโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายยังมีปริมาณน้ำเก็บกักจำนวนมาก เนื่องจากไหลระบายลงน้ำโขงไม่ทัน ทำให้บางพื้นที่เกิดปัญหาน้ำเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมงไม่สามารถเปิดประตูระบายน้ำได้ เพราะระดับน้ำโขงสูงกว่าจึงต้องปิดประตูระบายน้ำทั้ง 4 บาน ป้องกันไม่ให้น้ำโขงไหลทะลักย้อนกลับมาในลำห้วย พร้อมได้ดำเนินการเดินเครื่องสูบน้ำที่อาคารควบคุมระดับน้ำ เพื่อช่วยระบายน้ำจากลำห้วยโมงลงสู่แม่น้ำโขง แก้ปัญหาน้ำโขงหนุนเอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตร รวมถึงชุมชนในพื้นที่เสี่ยง และรับมือฝนตกหนัก